สวัสดีค่ะ มาค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีเก็บ ชายเสื้อนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ ก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ สำหรับแอดมินนะคะ ก็ใช้ประมาณ สามแถวนะคะ สามแถวจากเอวตรงนี้ค่ะ จากจากใต้รักแร้ลงมาสามแถวแค่นั้นนะคะ แอดมินจะทำเป็นแขนสั้น เอ่อ เอ่อ เสื้อตัวสั้นนะคะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ยาวเยอะนะคะ ไม่ใช้ความยาวเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกสุดท้ายนะคะ ปกติมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของเจ็ดกับโซ่สามอย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้แอดมินก็พันหัวเข็มสองครั้งก็ทำแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ค่ะ พอได้เจ็ดอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้เลยนะคะ ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ เอานับมา หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ อันนี้คือการเก็บ ขอบเสื้อนะคะ ชายเสื้อนะคะ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แอดมินจะใช้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็นับ หนึ่ง สอง แล้วก็จุดที่สาม อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวหาที่มาร์ค นี่ค่ะ ตรงนี้จุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวแอดมินจะสอนมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวก็จะขอถักไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็นับไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดอย่างนี้แล้วก็ตรงกลางนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็นับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ก็ตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ มาต่อกันนะคะ พอเราถัก รอบแล้วนะคะ ถักโซ่เจ็ดรอบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แอดมินจะถักอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นนะคะ แอดมินก็ทำโซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มสองรอบนะคะ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละสอง อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ แอดมินก็จะทำโซ่เจ็ดรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันได้สองรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นแถวที่สองนะคะ เป็นแถวที่สอง เดี๋ยวพอมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแอดมินจะทำลายแบบไหนนะคะ พอเพื่อนๆถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ขึ้นต้นโซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละสองเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็น จุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะคะ เราก็หาที่มาร์กมา แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X ช่องที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่สาม อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ พอได้สามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยอดเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยอดตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ ดึงรวบทีละสองอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆทำทั้งหมดเก้าหลักนะคะ สอง สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้วนะคะ อืมหลุด แปดละ เก้าก็จะได้เก้าหลักแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ ก็จะได้เก้าแบบนี้นะคะ สอง สี่ หก แปด เก้าแล้วก็เพื่อนๆก็ทำ x ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะได้ x แบบนี้นะคะทำแบบนี้นะเก้าหลักนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ด อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ x แล้วก็โซ่เจ็ดอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็ทำ x ทำให้ได้สามช่องนะคะ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ x อย่างนี้ค่ะแล้วตรงกลางนี้เราก็จะทำพันหัวเข็มสองครั้งทำเก้าหลัก เหมือนตรงนี้เลยนะคะเราก็จะได้พอดีพอดีเลยนะคะตรงนี้ก็ตรงยอดพอดีแล้วตรงนี้ก็ตรง ตรงกลางพอดีเลยนะคะเพื่อนๆก็ทำ อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งทำเก้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะคะ เจ็ด แปด เก้าเดี๋ยวนับดูอีกครั้งนะคะเพื่อความมั่นใจสอง สี่ หก แปด เก้าแล้วก็เพื่อนๆก็ทำ x ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้ค่ะ มันก็จะพอดีเลยนะคะพอดีเลยตรงนี้เราก็จะได้พอดีเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้นะคะ ช่องที่สามนี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ความห่างสามช่องนะคะแล้วตรงนี้ก็ตรงกลางพอดีเลยเพื่อนๆก็ทำ พอคอสองคอก็คือพันหัวเข็มสองครั้งทำทั้งหมด เก้าหลักเหมือนเดิมนะคะ สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ พอเพื่อนๆถักมาถึง จุดนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ จุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแปดแล้วนะคะ ต่อไป เก้า อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็เอาที่มาร์กออกก่อนนะ แล้วเราก็พอได้เก้าแบบ พอได้เก้าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ ทำ C เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆลดโซ่ก็คือทำ C หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หลักที่สี่ก็ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็เอาที่มาร์กมา แล้วเพื่อนๆก็ทำตรงนี้ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ตรงนี้นะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ค่ะ โซ่เจ็ดนะ ต่อไปก็โซ่เจ็ดอีกนะคะ ห้า หก เจ็ด แล้วก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วต่อไปนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ให้ได้ทุกหลักเลยนะคะ ทั้งหมดเก้าหลักนะ หนึ่ง เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง อ่ะ หลักที่หนึ่ง ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ขั้นกลางหนึ่งนะคะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มอีกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ โซ่ขั้นกลางหนึ่งทุกครั้งนะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มสองครั้ง โซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้ง โซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้ง โซ่หนึ่ง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งเก้าหลักนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้ทั้งหมดเก้าช่องนะคะ อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หลักที่เก้าแล้วนะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนใบพัดแบบนี้นะ แบบนี้เลย ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่เจ็ด แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ เก้าหลักเหมือนเดิม โซ่ขั้นกลางหนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง ก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เราก็จิ้มเข้าไปทำเป็น C นะคะ ก็คือการลดห่วง ลดโซ่นะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ทำเป็น C นะคะ แล้วตรงนี้เราก็เอาออกนะ เดี๋ยวนะคะ พอเราถึงตรงนี้จุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ทำ C อีกสี่หลักนะคะ ก็คือการลดโซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยว มาร์กไว้ก่อนนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สี่ เอ้ย โซ่เจ็ดนะคะ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้ X แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้นะคะ เห็นไหม โซ่สามนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาในช่องนี้ ช่องนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ ทำโซ่ห้าดีกว่า โซ่ห้านะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ ทำสามหลักนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ทำสามหลัก สอง สาม แล้วก็รวบหมด ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้า เพื่อทำปุ่มนะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเราจะมีช่องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม ขั้นกลางนะคะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ ทำสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบหมดก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำปุ่มตรงนี้ค่ะ มันจะมีช่องเห็นไหมคะ มันจะมีช่องแบบนี้นะ อย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สาม นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม X แล้วต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X แล้วก็หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำจนครบเก้าช่องนะคะ หนึ่ง นี่ไม่ใช่เก้าช่องสิ เดี๋ยวนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่องนะคะ แปดช่องแต่ว่าเก้าหลักนะคะ หลักก็คือนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นหลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ คือเราจะจบแถวแล้วนะ แอดมินทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ง่ายๆเอานะคะ อะไรก็ช่างที่มันเป็นดอกๆเนี่ยชอบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบหมด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปช่องที่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้า แล้วก็เพื่อนๆก็ทำ X ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงกลางเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะบานออกเป็นเหมือนพัดอย่างนี้ค่ะ สวยๆ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็เพื่อนๆทำโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเพื่อนๆทำโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆเอานิ้วจิ้มไว้ก่อน แล้วก็ทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเพื่อนๆก็มาทำ X อย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ X นะคะ ทำ C รวบหมดอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า ก็จะได้แบบนี้เป็นปุ่มนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาทำ X ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เก๋ๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ต่อไปก็เพื่อนๆก็ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง สามหลักนะคะ หนึ่งละ สอง สาม รวบหมด นี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ช่องต่อไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ แล้วเราก็ตัดไหมเป็นการเสร็จนะคะ เป็นการเสร็จ ชายเสื้อนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่สาม แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วแบบหมด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย จะได้ทรงแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนเราตัดไหมนะคะ ตอนแอดมิน ทำมาถึงตรงนี้ อ่า ตรงนี้แอดมินทำผิดนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปกติมันจะต้องเป็นปุ่ม เอางี้ดีกว่า ตรงนี้โซ่ห้าใช่ไหมที่ที่แอดมินบอก เอาอย่างนี้แล้วกัน แอดมินไม่ทำปุ่มตรงนี้แล้วนะคะ เลาะออก เลาะออก ไม่ทำนะคะ เอาเป็นโซ่ห้านะคะ สามละ สี่ ห้า ขอโทษนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ให้มันเหมือนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้มันเหมือนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาโซ่ห้านะคะ ตรงนี้ห้า แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องห้า เราไม่ทำปุ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาปุ่มแล้วค่ะ มันก็จะได้เป็นโค้งสวยแบบนี้ ปุ่มมันจะเยอะไป เอาแค่ปุ่มตรงนี้ก็สวยแล้วนะคะ ตกลงตรงนี้ไม่ทำปุ่มแล้วนะคะ ทำให้เหมือนตรงนี้ แอดมินลืมไปนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนจบแถวนะ บ๊ายบาย
พอเราถัก เอ่อ หลักสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัดไหมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ทำ C เลยนะคะ ทำ C แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นการเก็บเศษไหมนะคะ ก็คือแอดมินก็จะใช้วิธีแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็สอยไปแบบนี้เลย สอยเก็บเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แข็ง เดี๋ยวนะคะ ดึงไม่ออก เดี๋ยวหาที่ก่อน อืม ดึงไม่ออกใช่ไหม นี่ ได้แล้วค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ดึงให้สวยงามนะคะ จัดทรงให้สวยงาม แล้วก็ตัดไหมเลยจ้า อันนี้ม้วนที่สองนะคะเนี่ย ยังไม่หมดเลยนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ไม่เปลืองเลยนะคะ นี่ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เหลือไหมม้วนที่สองประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณนี้ค่ะ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ เศษไหมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ชายเสื้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะไปรีดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชายเสื้อ นี่ค่ะ ถักกลางคืนมันจะมืดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวถ้ารีดไปแล้วก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ลายนี้ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองถักดูนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูคลิปต่อไปนะ อันนี้ชายเสื้อก็เป็นการเสร็จนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะเป็นเอวแบบ ไว้นุ่ง เอาไว้ใส่กับผ้าถุงนะ ผ้าไทยหรือกางเกงหรือ กระโปรงอะไรก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้มันเป็นรูปสวยๆ ถ่ายลงคลิปให้ดูนะคะ เป็นวิดีโอ สั้นๆให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปต่อยอดทำเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปรีด สวยมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ ใส่สบาย สวยงามนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะ สวัสดีค่ะ